ทางด้านของนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะได้มีการแถลงข่าวกรณีที่มีการแอบอ้างว่าเป็นแหล่งข่าวในเรื่องของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยตามที่ปรากฏในสื่อพร้อมเปิดเผยคำแถลงจากพรรคว่าสสพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ ไม่สบายใจนะคะกับการปล่อยข่าวครั้งนี้แล้วก็ขอชี้แจงว่าเรื่องพรรคเพื่อไทยต้องการจะลดบทบาทของคุณหญิงสุดารัตน์ลงนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ นี่ก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะเพราะว่าที่ผ่านมา ก็ถือว่าคุณหญิงสุดารัตน์ได้เสียสละแล้วก็ทุ่มเททำงานให้พรรคอย่างเต็มที่ถือว่าเป็นกำลังหลักของพรรคในการต่อสู้กับเผด็จการ ทั้งการเป็นผู้นำในการกำหนดยุทธศาสตร์ การลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนซึ่งก็มีแต่คุณหญิงสุดารัตน์ที่ออกพื้นที่ไปดูแลประชาชนร่วมกับสสในพื้นที่มาโดยตลอด ซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นกำลังสำคัญของพรรคได้อย่างเข้มแข็งจึงไม่มีเหตุอันใดที่จะไปลดบทบาทซึ่งก็มีแต่จะเพิ่มบทบาทให้ช่วยเหลือประชาชนให้มากขึ้นด้วย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานค่ะซึ่งประชาชนก็มีความผูกพันกับคุณหญิงสุดารัตน์เป็นอย่างมาก ก็ดังจะเห็นได้จากผลการสำรวจทุกครั้งว่าชาวอีสานอยากได้คุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยท่านสมพงษ์ก็บอกด้วยว่าสสพรรคเพื่อไทยก็มีโอกาสได้หารือกันแล้วก็มีความเห็นตรงกันว่าพวกเราอยากจะให้คุณหญิงสุดารัตน์ทำงานอยู่ช่วยภาพรวมให้กับประชาชนทั้งประเทศไม่ควรตัดช่องน้อยลงไปสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งพรรคก็ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่น เพราะก็ถือว่าการกระจายอำนาจและกระจายโอกาสให้กับประชาชนก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดด้านของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยวันนี้ก็มาร่วมแถลงด้วยก็พูดถึงกระแสข่าวเรื่องนี้นะคะว่าที่ตัวเองได้รับไฟเขียวจากดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมในนามเพื่อไทยกระแสข่าวนี้อาจจะทำให้พรรคถูกยุบได้ แล้วก็เป็นกระแสข่าวที่อันตรายมากก็ขอว่าอย่าไปหลงเชื่อกระแสข่าว ที่ไม่กล้าเปิดเผยชื่อส่วนจะเป็นใครนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นใครนะคะคุณหญิงบอกแบบนี้แต่ก็อยากเชิญชวนทุกคนโดยเฉพาะคนที่อยู่ในซีกประชาธิปไตยให้มาช่วยกันเรื่องนี้ก็ปรึกษาหารือกับหัวหน้าพรรคแล้วก็ผู้ใหญ่ในพรรคว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็มีความสำคัญ โดยเฉพาะในยุคที่สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้เพื่อไทยในฐานะเป็นพรรคลำดับต้นๆที่ส่งเสริมการกระจายอำนาจการปกครอง เพราะเชื่อว่าจะทำให้บ้านเมืองก็มีความเจริญแล้วก็เป็นโอกาสที่คนตัวเล็กจะเข้าถึงทรัพยากรสามารถลืมตาอ้าปากได้ก็หารือว่า ตลอด 6 ปีที่ไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นก็ทำให้ระบบสาธารณูปโภค สาธารณูการของประชาชนกรุงเทพไม่ได้รับการดูแลเช่นเดียวกับเรื่องสุขอนามัยก็จะได้เห็นว่าปัญหาไข้เลือดออกโรคพิษสุนัขบ้าเพิ่มสูงขึ้นนั่นก็เป็นเพราะไม่มีตัวแทนของประชาชนเข้าไปดูแลค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์ระบุด้วยนะคะว่าเพื่อไทยจึงเห็นว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นในระดับรวมถึงกรุงเทพก็จะ มีมติส่งการเมืองท้องถิ่นทั่วประเทศโดยเฉพาะจังหวัดที่เพื่อไทยมีความพร้อมซึ่งตัวเองก็จะทำหน้าที่คัดสรรผู้สมัครทั้งผู้ว่ากทมสมาชิกสภากรุงเทพมหานครแล้วก็สมาชิกสภาเขต ซึ่งเพื่อไทยก็กำลังต่อสู้ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเขตด้วย เราก็ทำหน้าที่คล้ายเป็นหัวหน้าทีมในการแสวงหาคนที่มีความสามารถซึ่งคุณหญิงก็ระบุว่าบุคคลที่มีคุณสมบัติการเป็นผู้ว่ากรุงเทพสำหรับเพื่อไทยนั้นก็จะต้องเข้าใจโลกใหม่กล้าตัดสินใจปรับเปลี่ยนโครงสร้างกรุงเทพเพื่อให้กรุงเทพเอื้ออำนวยต่อประชาชนเดี๋ยวไปฟังการแถลงของพรรคเพื่อไทยในวันนี้กันค่ะ
เราได้ทำการตกลงกันมาแล้วหลายๆครั้งนะ ในการนี้นะฮะ การที่มีการตกลงนี้นะในวันนี้นะต่อหน้าท่านสื่อมวลชนทั้งหลาย ในฐานะของผมเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อยากจะกราบเรียนต่อที่ประชุมว่า เรา มีฉันทานุมัติเสนอ ให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ในฐานะซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลกทมมาเป็นเวลา10 กว่าปี 20 ปีนะฮะ อันนี้เรามองว่าจะเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะ เป็น ประธานในการสรรหา ผู้สมัครลงเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครและ บรรดาสกสคต่างๆที่อาจจะพึงมี อันนี้ก็กราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าเราอยากจะทำเราอยากจะเสนอให้ทั้งท่านสื่อมวลชนได้ทราบ ท่านก็คงจะทราบว่าหน้าที่ ของ ผู้ว่ากทมนั้น จะต้องเป็นผู้ซึ่ง ได้ทำ มีจิตใจดีกว่าที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกทม นะฮะ ในเรื่องเกี่ยวกับหลักการในเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนในกทมเนี่ยมองเห็น ตัวบุคคลสำคัญ เป็นจุดสำคัญนั่นก็คือบุคคลคนนี้เมื่อเลือกตั้งเข้ามาแล้วจะทำประโยชน์ ให้กับพี่น้อง ในชาวกทมได้ ดีกว่าอย่างที่พี่ต้นว่า มีนโยบายอย่างนู้นอย่างนี้มากเกินไปแต่บุคคลคนนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยผมเรียนว่า ได้ทำงานให้กับกทมมาเป็นเวลาหลายสิบปี10 กว่าปี20 ปีมาโดยตลอดนะตั้งแต่ ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งคุณหญิงก็ดูแลทางกทมมาโดยตลอดนะฮะ อันนี้ก็เรียนว่า ก็อยากจะกราบเรียนว่า บรรดาข่าวสารต่างๆที่มันออกมาในระยะเวลาอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยนะฮะ ซึ่งมามองดูว่า ซึ่งความจริงมีข่าวที่ เราได้ปรึกษาหารือกันมานานแล้วอย่างที่ท่าน ผมกราบเรียนในเบื้องต้นแต่ในระยะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวอะไรที่มันหลุดออกมา ซึ่งเรียนว่าทำให้การแถลงข่าวของผมเนี่ยดีเลย์มันก็คิดมาก ซึ่งมีข่าวทำนองคล้ายๆว่าจะไป ทำนองว่าจะบีบให้คุณหญิงให้ หลุดออกไปจาก พรรคเพื่อไทยอะไรเพื่อจะไปลงสมัครรับเลือกตั้งก็ไม่ใช่ ท่านจะทำหน้าที่ เป็นผู้ที่สรรหานะในเรื่องนี้นะ อย่างไรก็ตาม เรียนว่า เมื่อมีฉันทานุมัตินี้แล้วพรรค เพื่อไทยก็จะ รณรงค์ ในการที่จะดำเนินการในการ ทำงานให้กับกทม.ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จึงกราบเรียนให้ท่านพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับ หญิงมีอะไรจะเชิญไหมครับ
ค่ะ ก็ ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะท่านหัวหน้าท่าน สมาชิกท่านผู้บริหารพรรคนะคะแล้วก็สส วันนี้ก็ ดิฉันคงจะขออนุญาตเรียนต่อจากที่ท่านหัวหน้าได้แถลงถึงมตินะคะคือเราได้มีการหารือกันมาโดยตลอด ว่า เรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นเราจะทำอย่างไร ไม่ใช่เฉพาะจากกรุงเทพมหานครนะคะการเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วไป เรามี3เหตุผลค่ะนะคะเหตุผลแรกเนี่ยก็คือ พรรคเพื่อไทยตั้งแต่เป็นสมัยไทยรักไทยเนี่ย เราเป็นพรรคที่ผลักดันให้มีการกระจายอำนาจการปกครอง เราสนับสนุนการปกครองท้องถิ่นเราต่อสู้มายาวนานในการที่จะให้ท้องถิ่นนะ มีโอกาสนะคะเพราะเราเชื่อว่าการกระจายโอกาสให้ท้องถิ่นนั้นคือการกระจายอำนาจและโอกาสให้กับประชาชนเราเป็นพรรคแรกๆนะคะที่ดำเนินการผลักดันเรื่องนี้ และการเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ยว่างเว้นมากว่า6ปีแล้ว เราจะเห็นว่าการพัฒนาต่างๆเนี่ยมีปัญหาไปหมดเพราะมันขาดคนที่เชื่อมโยง กับประชาชน มันขาดการกระจายอำนาจและโอกาสให้กับประชาชน อันนั้นคือเหตุผลแรกถือว่าเป็นจุดยืนของพรรคเพื่อไทยในเรื่องของการกระจายอำนาจตั้งแต่สมัยเป็นไทยรักไทย20 กว่าปีที่แล้วเราเป็นพรรคอันดับต้นในการที่ผลักดันในเรื่องนี้ นะคะประการที่สองค่ะ นอกเหนือจากท้องถิ่นทั่วประเทศที่เราสนใจที่จะต้อง ดูแลแล้วก็สนับสนุนการเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศแล้ว เราเห็นความสำคัญของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพคือเมืองหลวง กรุงเทพคือหัวใจของประเทศ และยิ่งในยามที่ประเทศกำลังประสบวิกฤตทางเศรษฐกิจ การขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจนั้นต้องอาศัยจากเมืองหลวง ไม่ว่าจะเป็นการดึงดูดการค้าการลงทุนการจ้างงาน มันจะต้องมีเมืองหลวงที่ สามารถ ส่งเสริมหรือสนับสนุนดึงดูดการค้าและการลงทุน และอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้ลงทุนได้ เพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจและแน่นอนค่ะว่าประชากรทั้งประเทศอาศัยอยู่ในกรุงเทพเป็นจังหวัดที่มีคนอาศัยมากที่สุด เมื่อประสบกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ทำให้เกิดปัญหาสังคมยาเสพติดต่างๆที่ตามมาเศรษฐกิจที่แย่ เราจำเป็นที่จะต้องดูแลกรุงเทพซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุด ให้ อยู่ดีกินดี ให้มีเศรษฐกิจที่ดีเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาสังคมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดการศึกษาการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมอย่างฝุ่นพิษ PM 2.5 ก็ถือว่ากรุงเทพเนี่ยคือจังหวัดที่มีคนอาศัยมากที่สุดนะคะนั้นกรุงเทพเป็นหัวใจเป็นเมืองหลวงที่ ไม่ใช่เฉพาะแต่การที่จะดูแล ประชากรที่อยู่ในกรุงเทพรวมทั้งประชากรแฝง10 กว่าล้านคนให้ อยู่ดีมีสุขมีความสุข แต่ขณะเดียวกันถ้าเราพัฒนากรุงเทพได้ กรุงเทพจะเป็นศูนย์กลางการลงทุนจะศูนย์กลางการดึงดูดนะคะเม็ดเงินเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจของไทยได้ นี่คือสิ่งที่เราเห็นความสำคัญในด้านที่2และประการสุดท้ายค่ะเหตุผลในการที่เราตัดสินใจในการส่งผู้ว่ากทมและสก รวมทั้งสขถ้ามีขณะนี้กำลังต่อสู้กันอยู่ในเรื่องสขนะคะ ก็เพราะ เรามีทีมงานสส นะคะอดีตสส อดีตสก อดีตสข นะคะที่ไม่ได้ให้มีการเลือกตั้งมา6 ปีเนี่ยอยู่200 กว่าชีวิตในพรรคเพื่อไทย อยู่ทุกเขต และทุกคน แม้ไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่เพราะไม่มีการเลือกตั้งมาตลอดระยะเวลา6 ปี ก็ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ในการดูแลทุกสุขของประชาชน ทั้งที่ไม่ได้มีหน้าที่เราไม่ได้เคยทิ้งพื้นที่เราไม่เคยทอดทิ้งความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน คน200 กว่าคน ต้องการที่จะสร้างทีมกทมที่เข้มแข็ง เพื่อตอบโจทย์ในการดูแลปัญหาของคนกรุงเทพพัฒนากรุงเทพและตอบโจทย์ที่จะให้กรุงเทพเป็นศูนย์กลางในการดึงดูดการค้าการลงทุนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในยามนี้ นี่คือสิ่งที่เป็นเหตุผลหลักนะคะ ประการต่อไป ดิฉันในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากท่านหัวหน้าพรรคให้เป็นประธานคัดสรร ผู้ลงสมัครท้องถิ่นโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครซึ่งจะมีนักการเมือง3ระดับนะคะเดิมมี3ระดับคือผู้ว่า สก และสขแต่ขณะนี้เนี่ยด้วย คำสั่งของคณะคสช.ได้เคยยกสขออกเรากำลังต่อสู้อยู่ในสภาขณะนี้ให้มีสขให้มีสภาเขตนะคะดังนั้นดิฉันขอเรียนว่าจากนี้ไปเราก็จะดำเนินการแคมเปญในการแสวงหาผู้ร่วมอุดมการณ์ ผู้ที่มีคุณสมบัติและเห็นว่าตัวเองมีความสามารถในการที่จะเข้ามา ทำงานเพื่อชาวกรุงเทพ เราถือว่างานกรุงเทพเป็นงานใหญ่นะคะเราเชื่อว่ายังมีคนที่มีความสามารถมากมายเป็นงานที่ท้าทายคนเก่งให้เข้ามาร่วมทำ และแน่นอนค่ะ คนแรกสำหรับดิฉันเองนะคะ คนแรกที่จะไปเชิญชวนเนี่ยก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะให้มาลงสมัครผู้ว่ากทม เนื่องจากว่าคุณชัชชาติ นะคะได้เป็นผู้ที่ทำงาน เป็นรัฐมนตรีของนายกยิ่งรักษณ์แห่งพรรคเพื่อไทย มา2 ครั้งนะคะ และทำงานกับพรรคมาเป็นระยะเวลาพอสมควร นะคะรวมทั้งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถจนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราได้ ให้คุณชัชชาติเป็นแคนดิเดตนะคะนายกรัฐมนตรีของพรรค เราเห็นคุณค่านะคะเราเห็นความสามารถนะคะและเราก็อยากจะให้คุณชัชชาติ มาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย ดังนั้นก็จะเป็นคนแรกที่จะไป ชวนคุณชัชชาตินะคะ แล้วก็นอกจากนั้นขณะนี้เนี่ยเราก็มีผู้ที่เสนอตัวนะคะจากภาคเอกชน จากภายนอกได้เข้ามา พูดคุยกันแต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาตอนแรกเรายังไม่ได้ประกาศขบวนการ เมื่อประกาศขบวนการแล้วก็จะมีการคัดสรรนะคะผู้ที่มีความสามารถโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยผู้บริหารภาคเอกชนเก่งๆมีเยอะนะคะเราก็จะดำเนินการคัดสรร รวมทั้งเราขอประกาศว่าผู้ที่สนใจที่จะสมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะคะซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในการที่จะทำงานเราก็จะมีแคมเปญในการเชิญชวน ผู้ที่อาสาขันอาสาที่จะเปลี่ยนโฉมกรุงเทพนะคะมาร่วมทำงานกัน และนอกจากนั้นค่ะ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองใหญ่มากพื้นที่ก็ใหญ่ นะคะ แล้วก็คนก็อยู่เยอะ เราจะเห็นปัญหากรุงเทพเยอะแยะไปหมดนะคะไม่ว่าจะตื่นเช้าขึ้นมาเรื่องของการจราจร เรื่องของการเดินทางการขนส่งคุณภาพชีวิตนะคะปัญหาเศรษฐกิจปากท้องปัญหาเยาวชนยาเสพติดนะคะปัญหาบ่อนปัญหาการศึกษามีมากมาย เราคิดว่าเราอยากจะได้คนมีความสามารถเข้ามาช่วยกันและที่สำคัญ วันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไป โลกของเทคโนโลยีทำให้ดิสรัปทุกอย่าง แม้แต่โครงสร้างองค์กรการปกครองของกทม.ก็ล้าสมัย ไม่สามารถตอบโจทย์การแก้ไขปัญหา ให้ทันท่วงทีไม่สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับคนกรุงเทพที่อยู่ในแต่ละเขตได้ หลายเขตเจอปัญหาออกมาจากบ้านก็ท่อระบายน้ำแตก ฝาท่อแตกฟุตบาททางเดินเดินไม่ได้นะคะต้องไปเดินบนถนนนะคะเดินขึ้นบันได ทางข้าม บน สะพานลอยก็เจอสายไฟสายเคเบิลม้วนเบ้อเร่ออยู่บนศีรษะปัญหาเหล่านี้ คือความอุ้ยอ้าย ของโครงสร้างกับความหย่อนยานของการปฏิบัติหน้าที่ เราตั้งใจค่ะ เราขออาสานักรบที่พร้อมที่จะทำงานให้กรุงเทพมหานครและไปร่วมกันพาโครงสร้างกรุงเทพมหานคร ให้ เป็นโครงสร้างที่มันทันสมัยกระทัดรัดและเอื้ออำนวยต่อการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน อันนี้คือสิ่งที่เราก็จะเริ่มดำเนินการจากนี้ไปนะคะก็ขออนุญาตกล่าวเสริมจากที่ท่านหัวหน้าพรรคได้มอบหมายให้ดิฉันเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ
สื่อมวลชนหรือว่าใครจะขอเสนออะไรคิดยังไงครับมีไหมครับ ตอนไหนครับ
ก่อนอย่างรายชื่อของคุณชัชชาตินะคะก่อนหน้านี้คุณชัชชาติเคยประกาศจุดยืนเลยว่าจะลงสมัครในนามของอิสระ เราไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย การที่จะไปจีบคุณชัชชาติมาในครั้งนี้เนี่ย มีการทาบทามกันไปก่อนแล้วหรือว่าจะสร้างความเปลี่ยนใจยังไงกับคุณชัชชาติไหมคะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับ ในช่วงที่ผ่านๆมา เรายังไม่ได้มีแนวคิด หมายถึงว่าความคิดมันมีแต่หมายว่าในการที่จะมีฉันทานุมัติอย่างวันนี้มันไม่มี และในวันนี้เมื่อกี้คุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้ เรียนแล้วล่ะพูดต่อที่ประชุมไปแล้วว่า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปในการที่จะสรรหาบุคลากรที่จะมาลงสมัครรับเลือกตั้ง
อันนี้มีการถามถึงชื่อของคุณชัชชาตินะครับที่
มันก็ มีบุคลากรหลายคนที่จะเข้าไปทาบทาม
ประกาศตัวว่าจะลงสมัครอิสระนะครับในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็แน่นอน นะ คุณชัชชาติก็จะเป็นหนึ่งใน บุคคลที่จะเข้าไปทาบทามในเรื่องนี้เพื่อจะมาลงในนามพรรคเพื่อไทย อันนี้ครับก็ตอบ
นี่ค่ะก็เป็นการแถลงของพรรคใหญ่ฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะ ทีนี้ท่านอื่นๆค่ะอย่างในคลิปที่เราเห็นนะคะก็จะมีคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยร่วมแถลงในครั้งนี้ด้วย ซึ่งทางด้านของคุณสุทินคลังแสงจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีการยืนยันนะคะว่าทางด้านของคุณหญิงสุดารัตน์ก็ระบุว่าบอกว่าไม่ได้ลงชิงผู้ว่ากทมแต่ว่าเป็นการดูแลคนสมัครเท่านั้นนะคะนายสุทินคลังแสงค่ะสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านได้กล่าวถึงข่าวที่ระบุว่าพรรคเพื่อไทยสนับสนุนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพว่าเท่าที่ตัวเองทราบก็ยังไม่ใช่ แล้วก็อาจจะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนซึ่งก็ได้ถามคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ถามหลายคนแล้วเพราะว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่ใช่มติพรรคแล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันเพราะว่าก็เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรค ซึ่งคุณสุทินเนี่ยบอกว่าเท่าที่ผมทราบก็คือคุณหญิงสุดารัตน์ก็เป็นผู้ดูแลคัดสรรคนที่จะลงสมัครสกสขแล้วก็ลงสมัครผู้ว่ากทม ก็อาจจะคลาดเคลื่อนว่าตัวท่านเองเป็นคนลงสมัครผู้ว่ากทมดังนั้นผมจึงยังไม่เชื่อแล้วก็ถามเจ้าตัวแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ก็เป็นเพียงแค่ผู้รับผิดชอบเท่านั้น เมื่อถามว่าในส่วนของฝ่ายค้านมีการพูดคุยกันหรือยังว่าสนับสนุนให้พรรคไหนส่งคนลงชิงผู้ว่ากทม หรือทุกพรรคจะลงชิงคุณสุทินก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกันว่าเพราะว่าเรื่องนี้ก็คงยังอีกนานเพราะก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เลือกตั้งเมื่อไหร่นะคะนี่ก็เป็น ความคิดเห็นของคุณสุทินคลังแสงจากพรรคเพื่อไทย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ